สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับแม่ครัวบ้านนอกนะคะ พี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องวันนี้แม่ครัวบ้านนอกสิยำหูหมูเนาะค่ะเนาะ เตรียมไว้เรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้อง ต้มซื้อ ซื้อหูหมูมาเนาะค่ะซื้อมาแล้วก็มาต้ม เนาะค่ะพี่น้อง มาต้มมาเฮ็ดสะอาดเรียบร้อยเมื่อนะคะแล้วก็เตรียมเครื่อง เนาะเพื่อที่สิยำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ เตรียมไว้เมื่อมันจังรวดเร็วทันใจเนาะพี่น้องเนาะนี่ค่ะ หูหมูเนาะค่ะหูหมูที่มันต้มแล้วเนาะ แม่ครัวบ้านนอกก็สิยำเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดเพื่อที่สิยำเนาะ ค่ะพี่น้องเพื่อที่สิยำกะ สิซอยบักอ่าแม่ครัวบ้านนอกคิดว่าสิเอาบักพริกอ่าพริกป่นใส่น้ำให้มันน้ำหอมเนาะพี่น้องเนาะ มันหอมจักหน่อยเนาะ ค่ะ ลงมือกันเลยค่ะพี่น้อง อย่างอร่อยนะคะ เดี๋ยวไป เดี๋ยวสักอัน ไม่ยังบ่หยุดหรอก บ่บ่หยุดไปยัง ใส่ไปเลยนะคะพี่น้อง ไป ใส่ลงไปเลยพร้อมกันนะคะ ใช่คลิปเพื่อนโอ้ยอันนี้เสียดายพี่น้อง เฮ็ดหงบ่ล่ะ สีมันคืองาม พี่น้อง กำลังบอกกับน้องสะใภ้อยู่ว่าโทรศัพท์สีโทรศัพท์น้องสะใภ้งามเนาะ ก็ไม่ควรว่าน้องก็สิจืดจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ จืดคือผู้เฒ่านี่ล่ะสิแม่นดอกพี่น้อง ใส่บักนาวลงไปจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดไปหัวกับหัวเราะกันไปพี่น้องกับเขาวก็ยังสิแซ่บเนาะ ว่าเฮ็ดหนาบูดหนาเบี้ยวใส่กันโอ้ตายตาย พี่น้อง ปลาเนาะค่ะพี่น้อง จักเล็กน้อย อ่ะขอใส่อันนี้ได้ด้วยค่ะพี่น้องจักหน่อย เอ๊ะมันสิเผ็ดบ่น้องฮะ ใส่แนวแซ่บๆน้ำตาลจักหน่อยนะเปียง ขวดน้ำตาลค่อยไปไหน น้ำตาลอยู่เนี่ยจักหน่อยแล้วพี่น้องเนาะ ให้มันกลมกล่อมนะพี่น้อง ใส่นี่ลงไปเลยค่ะ คนขลุ่น คนให้เข้ากันนะคะ
นะพริกน้ำมาใส่เลย
นะ
แดง
ขอใส่ก่อนเลยเด้อ ยืมนะจักบาท
ใส่หมดนั่นแหละ
หันเอาใหม่ได้เจ้า เดี๋ยว ยืมของเขาก่อน แซ่บเลยพี่น้องหอมๆเนาะหอมหอม หอมกระเทียม
ของพวกนี้มันต้องรสจัดนิดนึง
อืมมันจะอร่อยเนาะ
แก้ม
มันจะอร่อย
แก้มค่ะวันนี้
กับแก้ม
กับข้าวได้
กับข้าวได้กับแก้มได้ลองชิมดูสิหนู เดี๋ยวเอาช้อนให้ อ่ะ ชิมดูสิ ไปกินวันเกิดเขาบอกว่าถ้าฝนตกเขาก็สิกินอยู่เฮียนเขาฝนบ่ตกยังหาหม่องบ่ทันได้แข่งว่าเลิกงานว่าซั่น
อืม โอเค
แซ่บแล้วบ่
จ้ะ
โอเคนะ น้องสะใภ้ว่าอร่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขอจานงามๆหน่อย จานสวยๆงามๆนี่ค่ะ จานใส่เนาะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมแม่ครัวบ้านนอกนะคะที่เข้ามาดู อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดติดตามทาง YouTube นะคะพี่น้อง ค่ะ นะคะยำ ยำบ้านๆนะคะยำแบบแม่ครัวบ้านนอกนะคะพี่น้อง นะคะ เขาบอกอร่อยแล้วอร่อยแล้วก็คืออร่อยนะคะ นะคะพี่น้อง อืม เขาเคลียร์ก่อน เอาใบ กึ่นช่าย ใส่หน้าเขาหน่อยนะคะพี่น้อง เดี๋ยวจะขึ้นโต๊ะนะคะ อันนี้ อันนี้ไม่ได้ยำนะคะอันนี้กินแบบ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะอันนี้ยำแล้วแต่ใครชอบนะคะ แล้วแต่ใครชอบใครไม่ใครไม่ชอบยำก็กินแบบนี้นะคะทานแบบนี้ได้นะคะ ค่ะ ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ เบาภาษาอีสานนำเนาะเบาไทยนำเบาภาษาภาคกลางนำพี่น้องเพื่อว่าเพราะว่ามีความบ้านนอกก็มี เอฟ ซี ทั้งกรุงเทพทั้งภาคอีสานเนาะค่ะค่ะพี่น้องแซ่บๆนำกันเนาะค่ะคลิปนี้สิบเอ็มล่าพาจากพี่น้องไปแล้วนะคะขอให้พี่น้องอยู่ดีสำบายสุขสุขคนนะคะมีเงินมีทองใส่ขอบคุณหลายๆที่เขามาติดตามเนาะค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ